ไอปีศาจนรกมึงโดนแน่โอนี่ก็666
Holy fuck!
ไอ้เหี้ย ปืนเลเซอร์อนาคตกับไอ้เครื่องบินไอ้เหี้ยเอ้ย Motherfucker โอเค ไอ้เหี้ยหาด้วยผิดตัว โอ้โห ให้สรุปว่า ไม่ถูกจังหวะจริงเลย โอ้ไอปีศาจนรก เยตู้เสือ โอ้อุ้ย เย้ โอ้นี่บ้ากะ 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 โปเกมอน อีตัวโซลอง โซ ลออ ลอง โซ ช่างแม่ง คุณอยู่เพิ่ง เยี่ยสักอย่างเลยเอ้ยจำไม่ได้ นี่จำใช้บ่อยดิ จะพูดปากบ่อยเอาค้าง อะไรวะเนี่ยโอ้ยเหี้ย จะเล่นมาเนี่ยโอ้โห จะนอนแล้วมั้งเนี่ย ตายตายโอ้ยิงกูยังแหลกเลยทำเหี้ยไม่ได้โดนยิงตายสแปมข้อความรีบรีบรีบ โอเค I'm the teleport action bullshit โอ้เหลือเชื่อมา teleport เหี้ยใน F9 ตอนนี้มา